สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาประกอบคอม ITX อีกแล้วนะครับ คือก็มีเพื่อนๆในเพจนะครับ ก็ inbox มาหาผม บอกว่าอยากจะได้คอม ITX เหมือนที่ผมประกอบไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยจะจะเต็มกว่าของผมนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเร็วกว่าแรงกว่าของผมที่จัดไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างแน่นอนครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสเปคของเครื่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ ซี พี ยู นะครับจะเป็นตัว AMD Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะครับ นี่ก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวแรงเลยนะครับ เมนบอร์ดนะครับก็จะเป็น ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ Gaming ITX นะครับ ชิ้นต่อไปครับก็จะเป็นการ์ดจอครับ การ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว FE หรือว่า Founder Edition ครับ คือเป็นตัวเรียบๆมาเลยนะครับ สีเงินสวยงามครับ ตัวนี้ Power Supply ครับ ก็จะเป็นตัว Cooler Master วี เจ็ด ห้า ศูนย์ เอส เอฟ เอ็กซ์ แปดสิบ Plus Gold ครับ นี่ตัวนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ คือเพียงพออย่างแน่นอนครับในสเปคนี้นะครับ แรมครับ แรมเนี่ยผมก็ได้เป็นตัว Kingston Fury นะครับ นี่อันนี้จะเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ bus สามพันสองร้อย ครับ นี่เอามาใส่แบบจัดเต็มไปเลยนะครับ ส่วน เอส เอส ดี นะครับ ก็จะเป็น Kingston เหมือนกันครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์ครับ นี่เอามาแบบจัดเต็มเลยเนาะ ลง Windows ลงเกมนะครับ ก็ใช้เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว เอส เอส ดี อีกลูกนึงนะครับ นี่อันนี้จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ อันนี้จะเอามาไว้เผื่อเฉยๆเนาะ เผื่อแบบลงเกมลงโปรแกรมอะไรในนี้จะเอามาไว้ตัดต่ออะไรด้วยนะครับ นี่เผื่อมันเต็มเนาะ ก็จะได้มาโยกมาใช้ในตัวสำรอง ห้าร้อยสิบสอง กิกนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เผื่อไว้เนาะ ก็ดีกว่านะครับ ซิงลมครับ นี่ก็จะเป็นซิงลมของ ไอ ดี Cooling เนาะ จะเป็นตัว ไอ เอส หก เค นะครับ นี่ก็จะมาดูกันเนาะว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับซิงค์ที่เอามาใส่ในเคส ITX แบบนี้ครับ ตัวเคสนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ผมก็แอบแกะดูแล้วนะครับ จะเป็นตัว พี ซี Cooler เนาะ อันนี้น่าจะเป็นชื่อยี่ห้อเขานะครับ พี ซี Cooler นะครับ แล้วก็รหัสเนี่ยจะเป็นภาษาจีนเนาะ ผมอ่านไม่ออกครับ แต่ว่าก็จะมีตัว ไอ หนึ่งร้อย ครับ ถ้าใครเห็นเคสตอนผมแกะออกมาแล้วชอบก็ลองไปหาจับจองดูได้นะครับสำหรับเคสตัวนี้ผมก็บอกไว้เลยนะครับว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับที่ผมเอามาใส่เนาะก็คือจะเป็นตัว Windows ครับ นี่ก็ใช้ Windows ของแท้ไปเลยนะครับ อันนี้ดีกว่าเนาะ ดีกว่าไปแคกดีกว่าไปหาจากที่อื่นแน่นอนครับ เราใช้ของแท้ก็สบายใจนะครับ จะเป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ นี่ก็เอามาใส่ในเซตนี้ครับ คือแบบเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับเซตนี้ ในเซตนี้นะครับของเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับ จะมีแค่ตัวการ์ดจอนะครับ การ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวเนี้ยครับ จะเป็นมือสองครับ ที่เหลือเนี่ยก็มือหนึ่งหมดเลยเนาะ คือแบบเบิกใหม่มาหมดเลย ราคาก็เลยจะแพงกว่าของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เราก็เอามาใช้แบบยาวๆ เราก็ใช้ของดีของใหม่ไปเลยครับ ประกันก็จะเต็มๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกันเลยนะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วตัวเคสตัวนี้นะครับ พอเอาของทุกอย่างมาใส่ในเคสละ มันจะสวย มันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ อย่างแรกที่เราจะทำนะครับ คือเราจะมาประกอบเมนบอร์ดก่อนนะครับ เอาตัว ซี พี ยู นะครับ เอา เอส เอส ดี เอา แรม เอา sink นะครับ ใส่เข้าไปในตัวเมนบอร์ดก่อนเนาะ เราเราค่อยมาประกอบเคสทีหลังนะครับ อ่ะ มาดูตัวเมนบอร์ดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ Gaming ITX ครับ ก็มี Wi-Fi ในตัวด้วยเนาะครับสำหรับเคสตัวนี้ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เล็กๆเลยนะครับ เล็กๆนะครับนี่ก็จะเท่ามือผมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่เราเก็บไว้ก่อนเนาะมาดูเมนบอร์ดนิดนึงนะครับคือที่ผมเลือกตัวเนี้ยเพราะว่าหลักๆเลยเนาะเขามีตัว ยู เอส บี Type C มาให้นะครับนี่ผมก็เลยเลือกเป็นตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมาให้น้องเขานะครับก็โอเคเลยนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้มาดูตัว ซี พี ยู เนาะ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ครับแรงๆเหลือๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ โอเคตัดมาละ ในกล่องเขาเนาะก็จะมีแค่ ซี พี ยู ครับกล่องเนี้ยจะไม่มีซิงค์ลมนะครับเพราะว่าเราต้องซื้อแยกเนาะคือซิงค์ที่แถมมาให้เนี่ยอาจจะระบายความร้อนไม่พอครับเพราะฉะนั้นละเราต้องซื้อแบบซิงค์ลมแยกเหมือนของผมนะครับมาใช้หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้ครับนี่ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับมันจะมีเหลี่ยมบอกอยู่เนาะในเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะครับนี้เราก็ต้องหันตัวสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมที่มันชี้ตรง ซี พี ยู เนี่ยขึ้นมาตรงมุมซ้ายบนเหมือนกันนะครับอย่าใส่ผิดเนาะถ้าใส่ผิดเดี๋ยวขา ซี พี ยู หักนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเลยนะครับถ้าขา ซี พี ยู หัก ใส่เข้าไปละแล้วก็ล็อกเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย ซี พี ยู นะครับต่อไปก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ก็แกะคัตเตอร์กรีดเลยตรงมุมไหนเนี่ยมีวิธีแกะให้มันดูดีไหมไม่มีนะครับก็ <laughs> ต้องทำมันพังเลยไม่เป็นไรนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ตัว Kingston นะครับนี่หนึ่งเทราไบต์นะครับรู เอ็ม ดอท ทู ของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมันจะอยู่ด้านหลังเนาะนี่พลิกมาด้านหลังนะครับมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับรู เอ็ม ดอท ทู ของเขาดูดีๆด้วยนะครับ น็อตน่าจะอยู่ในกล่องเนาะเพราะว่านี่เป็นมือหนึ่งเนาะก็จะต้องมีอุปกรณ์ครบอย่างแน่นอน อ่าจริงด้วยนะครับนี่เป็นน็อต เอ็ม ดอท ทู มันจะแถมมาให้แค่อันเดียวนะครับอันนี้อย่าทำหายเนาะนี่แล้วก็ไม่ต้องใส่แบบมันแน่นมากนะครับใส่แค่พอตึงมือก็พอครับคือถ้าเกิดใส่แน่นมากเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวแผ่นเนาะแผ่นของตัว เอส เอส ดี เนี่ยมันแตกได้นะครับเรียบร้อยละ เอส เอส ดี ต่อไปเขาใส่ตัวซิงค์ลมก่อน นี่ซิงค์ลม ไอ ดี Cooling โอ้โห อุปกรณ์ข้างในเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็ดูก่อนเนาะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ก็มีตัวซิลิโคนนะครับแล้วก็แผ่นรองต่างๆเนาะมีทั้งขา Intel แล้วก็ขา เอ เอ็ม ดี เลยนะครับก่อนใส่เนี่ยผมว่าผมต้องดูคู่มือก่อนนะครับถ้าไม่ดูคู่มือเนี่ยน่าจะใส่ผิดชัวร์ๆเลย นี่นี่เป็นซิงค์ลมของเขา คู่มือโอเคเจอแล้วเก็บไว้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวซิงค์ลมนะครับเล็กนะครับนี่เล็กก็จะมีพัดลมสองตัวเนาะจะมีด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังเล็กๆอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ดูด้านหน้าตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป่าลงเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะดูดออกนะครับพัดลมเนี่ยจะเป่าไปทิศทางเดียวกันนะครับก็จะทำให้มันเย็นกว่าเดิมเนาะเท่าที่ดูนะครับจะเป็นประมาณนี้โอเคมาประกอบกันนะครับ จากที่ได้ลองจับจับดูเมื่อกี้ครับ <laughs> ก็ปรากฏว่าใส่ซิงค์ก่อนไม่ได้ครับต้องใส่แรมก่อนเนาะคือถ้าเราใส่ซิงค์ก่อนเนี่ยมันจะติดแรมครับมันจะทำให้เราใส่แรมไม่ได้เพราะฉะนั้นละเดี๋ยวแกะแรมใส่ก่อนนะครับแกะด้านนี้นะครับด้านไหนก็ได้เนาะตัวแรม โอเคครับ เห็นไหมเดี๋ยวต้องแกะทั้งสอง โอเค นี่ก็จะไม่มีไฟนะครับ เขาก็ request มาบอกว่าขอแบบที่มันไม่มีไฟนะครับ ไม่ต้องไฟเยอะอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยได้เป็นตัวนี้มา ก็สวยครับ ไม่มีไฟก็สวยไปอีกแบบเนาะ หนึ่งแถว แถวที่สอง โอเคครับ แรมใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นี่ นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็มาใส่ sink ได้ครับ sink ของตัว เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็นขายาวแบบนี้นะครับ นี่ขายาวแบบนี้มาประกอบลงตัว sink นะครับ ดูตามคู่มือครับ ใครแบบไม่เข้าใจอะไรก็ดูคู่มือครับ ง่ายๆครับ อันนี้ก็ใส่ไม่ยาก มันจะมีตัวแผ่นนี้เกะกะอยู่นะครับ แกะออกเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าผมรอแกะตอนทาซิลิโคนเสร็จก่อนดีกว่า กลัวแบบมันลายนะครับ กลัวมันเปื้อนด้วย โอเคครับ ใส่ตัวขายึดลงไปละ ต่อไปก็จะมาแกะนะครับ แกะตัวที่ล็อกพัดลมเนาะ ที่ล็อกพัดลมของตัวเมนบอร์ดออกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็สองด้านล่างตัวนี้นะครับ แกะออกเลยนะครับ อันนี้เราจะไม่ใช้เนาะ นี่แล้วก็อันนี้ข้างล่าง แผ่นนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ เอาออกเลย ต่อไปเราก็จะมาทาซิลิโคนนะครับ เขาก็แถมมาให้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะ วิธีทาก็ทายังไงก็ได้เนาะ คือให้มันทั่วนะครับ ก็ทาลงไปเลย หรือว่าบางคนจะปาดก็ได้นะครับ เอาที่ปาดซิลิโคนมาปาดปาดปาดก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอานี้มาใส่เลย นี่อย่าลืมแกะออกนะครับ แต่ว่ามันเห็นชัดเนาะ อันนี้เห็นชัดอยู่นะครับ ไม่น่าจะพลาดตอนแกะที่ดูไว้ผมจะเอาใส่ด้านนี้ ใส่ให้ตรงรูด้วยนะครับ มันจะมีรูอยู่ แล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปเลยครับ ใส่แรกๆมันจะงงหน่อย อะไรที่เรายังไม่เคยจับเนาะ พอเรามาจับครั้งแรกเนี่ยมันจะงงนะครับ ซิงลมตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมก็จับครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับตัวซิงลมรุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวขันให้มันพอตึงมือก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไขควงนะครับ มาขันแน่นอีกทีนึง อันนี้ก็ขันพอตึงมือเหมือนกันนะครับ อย่าขันแน่นจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวบอร์ดแตกนะครับ <laughs> บอร์ดแตกเนี่ยเราก็จะยิ่งแย่เลยเนาะ นี่ก็พอตึงมือนะครับ ทั้งสี่มุม โอเคนะครับ นี่ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตัวเมนบอร์ดนะครับ พอใส่ sink ลมเข้าไปละ แทบจะปิดตัวเมนบอร์ดไว้เลยนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเคสกันก่อนนะครับ ว่าเคสของเขาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ บอกเลยครับว่าสวยมากๆครับสำหรับเคสตัวนี้ แกะไม่ออกโอเคออกมาแล้วนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรละนี่ครับเคสของเขาสวยครับสีขาวนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มีตัวหูหิ้วแบบนี้ด้วยนะครับนี่หูหิ้วแบบนี้ยกสบายเลยนะครับ เอาตัวพลาสติกออกนี่ครับเคสของเขาใครอยากได้เนาะเคสแบบเนี้ยก็ลองหาดูได้ครับ search หาดูได้นี่สวยครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยจะเป็นอะคริลิกนะครับเป็นแผ่นอะคริลิกเนาะที่เขาแบบเจาะรูระบายอากาศเนี่ยมาให้แบบอย่างดีเลยนะครับรูเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งตัวด้านบนนะครับด้านข้างเนี่ยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างด้วยนะครับให้รูมาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ระบายความร้อนเนี่ยผมคิดว่าก็ค่อนข้างดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยคือมันอาจจะใส่ตัวพัดลมนะครับไม่ค่อยได้เนาะเพราะมันเล็กเกินไปนะครับอาจจะต้องใส่พัดลมที่มันเป็นไซส์เล็กๆแทนนะครับคือถ้าเป็นไซส์ปกติก็ไม่น่าใส่ได้นะครับนี่ครับเคสของเขา แล้วก็มาขันด้านข้างออกเลยครับจะมีตัวสกรูน็อตนะครับยึดอยู่เป็นสีเงินๆแบบนี้นะครับนี่เป็นสีเงินแบบนี้ สวยงามครับเข้ากันดีนะครับเงินตัดขาว อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเคส ITX พวกนี้คือมันจะร้อนกว่าเคสปกติครับอันนี้ใครที่จะเล่น ITX นะครับก็ต้องรับรู้ก่อนเนาะเป็นอันดับแรกเลยนะครับ นี่ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีพวกน็อตนะครับพวกน็อตอะไรเนี่ยแถมมาให้นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบอยู่นะครับปุ่มต่างๆเนาะก็จะมีแค่ปุ่มเปิดนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี มาให้นะครับหนึ่งลูกครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรละแต่เคสเนี่ยสวยนะครับผมมองว่ามันสวยมากเลยครับสำหรับเคสตัวเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวเราลองเอาตัวเมนบอร์ดมาใส่ก่อนนะครับ ยัดใส่เข้าไป ผมรู้ละเราต้องถอดที่ใส่ตัว power supply ออกก่อนถึงจะใส่เมนบอร์ดได้นะครับนี่ก็ต้องไปพร้อมกันนะครับอันนี้ผมก็เคยจับเคสตัวเนี้ยครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเนาะลองผิดลองถูกไปด้วยกัน โอเคนะครับแล้วก็เอาตัวเมนบอร์ดมาใส่ได้เลย โอเคตรงนะครับแล้วก็ขันตัวน็อตยึดเมนบอร์ด จะมีอยู่สี่รูนะครับยึดเมนบอร์ด ITX เหมือนเดิมครับอย่าเพิ่งขันแน่นมากนะครับขันพอหลวมๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราใส่ครบสี่ตัวก่อนเราค่อยขันแน่นนะครับ แต่ผมชอบเคสตัวนี้มากเลยครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ <laughs> ชอบมากเคสสวยมากขาวแล้วถ้ายิ่งเป็นการ์ดจอสีขาวหรือว่าเมนบอร์ดสีขาวแรมสีขาวซิงค์สีขาวโอ้โหไม่อยากจะพูด จะสวยขนาดไหนเนี่ย นี่นะครับใส่เมนบอร์ดเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับที่เหลือก็จะเป็น power supply นะครับเดี๋ยวก่อนใส่ power supply ผมต้องใส่ตัว เอส เอส ดี ก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องนี้จะมี เอส เอส ดี สองลูกเนาะคือจะเป็นตัว เอส เอส ดี แบบ SATA อีกหนึ่งลูกนะครับเราก็จะใส่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนี่จะใส่เข้าไปตรงนี้เหมือนในรูปเนาะที่ผมเห็นมานะครับก็น่าจะไม่ผิดพลาดอะไร ประมาณนี้ เพื่อที่จะเว้นช่องให้มีที่ใส่สายด้วยนะครับ มีที่ใส่สายด้วยเว้นช่องใส่สาย SATA กับสายตัวไฟเลี้ยงของ เอส เอส ดี ด้วยนะครับ สรุปที่ใส่ เอส เอส ดี เมื่อกี้คือใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนหันหมุนมาใส่ด้านนี้แทนนะครับ ถึงจะใส่ได้ อันนี้ผมก็เสียบสาย SATA เสียบสายเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ไว้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ตัว power supply ครับ power supply ครับ นี่อันนี้ก็เบิกใหม่เลยนะครับ ยังไม่แกะซีลอะไรเลย นี่ครับ แกะกล่องใหม่เลยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ โอเค ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่เนาะ ในเครื่องของผมเนี่ย ผมก็ใช้เป็นรุ่นนี้แหละนะครับ อยู่เนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปผมก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าอันนั้นอ่ะ ผมซื้อมือสองมานะครับ ไม่ใช่มือหนึ่งเหมือนเครื่องนี้ นี่เล็กๆนะครับ power supply เล็กๆ พวกสายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็แถมมาให้ครบเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้สายสวยๆนะครับ อยากได้สายสวยๆสั้นๆกว่านี้ครับ ก็อาจจะต้องไปซื้อเป็นสายถักเนาะ ต้องไปโมสายมานะครับ ถึงจะได้สายที่มันสวยกว่านี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบเรียบๆธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ มาสิ่งที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่ยึดตัว power supply นะครับ เข้ากับเคสนะครับ เมื่อกี้เราแกะออกมาลายไหนอะน่าจะประมาณนี้ นี่อันนี้ก็ยึดเข้าไปข้างใน น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ โอเคครับ มายึด power supply ใช้น็อตสี่ตัวนะครับ ขันแน่นเลยนะครับ เมื่อมันเข้าครบสี่ตัวละ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไปละ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอาฝั่งตรงที่มันมีแง่งตัวนี้เนาะ ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันกับพัดลมนะครับ พัดลมดูดเข้าเนาะมันอันนี้ก็จะดูดลมเย็นเข้าไปในตัว power supply นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนนะครับ ผมจะให้มันหันออกนะครับ ให้มันดูดลมจากนอกเคสเข้าไปนะครับ ถ้าเอาไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวกลัวมันจะไปดูดลมร้อนในเคสนะครับ เข้ามา เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะ เอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ในส่วนของสายนะครับ สายที่ผมจะใช้นะครับ กับเคสเคสนี้นะครับ ก็จะมีอยู่นี่ครับหนึ่งก็จะเป็นสาย ยี่สิบสี่ พินนะครับ อันนี้คือต้องใช้อยู่แล้วครับ สอง ก็คือสายเสียบ ซี พี ยู นะครับ สาม นะครับ ก็จะเป็นสายการ์ดจอนะครับ สี่ ก็จะเป็นสายเสียบไฟเลี้ยงของตัว เอส เอส ดี นะครับ อีกลูกหนึ่งที่ผมใส่เข้าไปนะครับ จะมีอยู่ สี่ เส้นนี้นะครับ หลักๆเลยที่จะได้ใช้นะครับ ก่อนที่เราจะเอาตัว power supply ใส่นะครับ เราต้องมาใส่สายเข้าไปก่อนนะครับ นี่ก็มาใส่เสียบสายเลย นี่อันนี้เป็นสายของตัวการ์ดจอนะครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอเป็น แปด พินนะครับ นี่สามศูนย์หกศูนย์ ตัว เอฟ อี นะครับ ก็ใช้ไฟเลี้ยง แปด พิน หัวเดียวก็พอครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ เสียบละ อันนี้จะเป็นตัว ยี่สิบสี่ พิน ก็เสียบเข้าไปเลย มีอยู่สองรูแบบนี้ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวสายของไฟเลี้ยง เรียบร้อย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะยัดเลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ต้องมายัด <laughs> power supply ใส่เข้าไปในเคสให้ได้ อันนี้งานยุ่งเลย งานใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นลายนี่แหละ จะอยู่แบบนี้ไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ สายต่างๆของเขานะครับ ผมก็ทำการใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ก็ค่อนข้างยากนะครับ <laughs> คือมันเป็นเคสที่เล็กนะครับ แล้วก็สายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวเล็กน้อยนะครับ พวกสายเนี่ย ถ้าใครอยากจะเก็บสายให้ดีกว่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อเป็นสายที่เขาแต่งมานะครับ พวกสายถักอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะดีกว่านี้นะครับ พอมันเป็นสายเดิมๆของมันละ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ มันก็จะแบบยัดๆอยู่ในเคสประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวสาย ยี่สิบสี่ พินบังความชุ่ยต่างๆไว้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะ เสียบค่อนข้างยากนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์ ITX ของเรานะครับ เหลือการ์ดจอเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่การ์ดจอกันต่อเลยครับ ตัดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ทำการใส่ตัวสาย riser card เข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสาย riser card เนาะ ผมก็ใส่เข้าไปละเรียบร้อยครับ นี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เคสตัวเนี้ยเขาไม่ได้แถมตัว riser card มาให้ด้วยนะครับ เราต้องซื้อแยกมาอีกนะครับ การ์ดจอผมก็จะเป็นตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ เป็นตัวการ์ด Founder Edition ครับ ก็เรียบๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวการ์ดของผมนะครับ เรียบๆสวยๆแบบนี้นะครับ โอเค จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสายไฟเลี้ยงนะครับ สายไฟเลี้ยงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะแถมมาให้ในกล่องด้วยเนาะ เราต้องมาต่อเข้ากับตัวสายที่พ่วงมาจาก power supply นะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับสายนี้ถึงจะเสียบกับการ์ดจอได้นะครับ อันนี้เขาก็แถมมาให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้เราก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาขันน็อตตรงที่ใส่การ์ดจอออกก่อนนะครับ นี่ก็จะมียึดอยู่สองตัว สามตัวกับตรงนี้ด้วย หลุดมาแล้วครับ อันนี้ก็เก็บไว้เนาะ เผื่อเราจะใช้ในอนาคตนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็ใส่พอดีเลยนะครับ ใส่พอดีกับเคสเลย เคสตัวเนี้ยถ้าเป็นการ์ด Founder Edition มันจะใส่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดตัว เอฟ อี ของเขาเนี่ยมันจะสองสล็อตพอดีเลยนะครับ นี่ก็ถ้าดูเนาะ มันจะสองสล็อตพอดีเลย แต่ว่าถ้าเกินนี้อาจจะมีลำบากหน่อยนะครับ ถ้าใครแบบซื้อการ์ดที่มันใหญ่กว่าสองสล็อตมาเนี่ยอาจจะมีลำบากนะครับ โอเค เดี๋ยว ต้องเสียบไฟเลี้ยงด้วย แล้วก็ขันน็อตคืนนะครับ เสียบสายไฟเลี้ยงของการ์ดจอนะครับเขาก็จะต่อพ่วงเข้ากับสายของเขานะครับ ใส่การ์ดจอนะครับ นี่เข้าไปก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เล็กกระทัดรัดสวยแบบใส่พอดีเลยนะครับ สวยทุกมุมจริงๆนะครับสำหรับเคสตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะแลกมาด้วยกับขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ความสวย มาต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ฝาของเคสนะครับกลับเข้าไป เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประกอบคอม ITX เครื่องนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับขาวๆสวยๆเลยนะครับแต่ว่าเครื่องนี้จะไม่มีไฟนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะคือเขาแบบไม่ต้องการไฟเยอะนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะไม่มีเลยแหละนะครับนี่ก็สวยนะครับเคสนี้อย่างที่บอกนะครับพวกรูต่างๆเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับพวกรูด้านบนเอยรูด้านข้างเอยรูด้านล่างเอยนะครับก็มีให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเอาเคสตัวเนี้ยไปลง Windows ครับคือผมก็ได้ทำการซื้อเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยครับลง Windows แล้วก็ลงโปรแกรมต่างๆเนาะแล้วก็จะส่งเครื่องนี้กลับคืนเจ้าของนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบคอม ITX ในคลิปนี้ของผมครับ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ จับคู่กับ RTX 3060 Ti ก็เล่นเกมในปัจจุบันนี้คือลื่นๆแน่นอนครับสำหรับเซตเซตนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงราคาทั้งหมดนะครับที่ประกอบในเครื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้งสองช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยตลอดเลยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ผล test ต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่ได้ test ให้ดูเนาะเพราะว่าต้องรีบส่งเครื่องนี้กลับไปให้เจ้าของเขานะครับก็เลยจะไม่ได้มีเวลามาทดสอบอะไรให้ดูนะครับ